ก่อนอื่นเลยไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ ใครกำลังหารถอเนกประสงค์อยู่และหาแบรนด์ Mazda นะ ห้า ประตูนะ ผมขอแนะนำคันนี้เลย รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Mazda CX-3 Skyactiv รุ่นย่อยนะครับ สองจุดศูนย์ เอส คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก สีน้ำตาล เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล การใช้งานก็ดูใช้งานทั่วไปเท่านั้นนะครับผม ส่วนราคาสบายกระเป๋าสุดๆ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชมรอบๆคันนะ แล้วมาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไร และสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาเริ่มกันที่หน้าตัวรถนะครับผมนี่นะครับกระจังหน้ามีโครเมียมเดินล้อมรอบนะแล้วก็โลโก้ Mazda นะครับไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโคมโปรเจคเตอร์มาแล้วด้านล่างมีไฟหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้นะครับผมถัดมามาดูกันที่ล้อนะครับล้อคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบหก นะซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะครับผมยางเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะสภาพดอกยางนะยังไม่แตกยังไม่อะไรนะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับเอาไปยังขับใช้ได้อยู่นะครับ คันนี้กระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับผมก็สวยงามดีนะอ่ะคันนี้มีคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วแล้วก็ด้ามจับประตูคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถรวมถึงเป็น keyless ด้วยสามารถล็อกนะครับผมและปลดล็อกจับด้ามจับประตูได้เลยนะครับผมสภาพสีโดยรวมนะครับผมก็ดูแล้วก็โอเคนะโอเคไปดูต่อทางด้านท้ายรถครับทางด้านท้ายรถก็ดูสวยงามนะครับผมข้างบนเป็น shark fin สปอยเลอร์หลังมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ไฟท้ายของเขาก็ดูสวยงามเข้ามุมดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับผมนี่นะครับด้านใต้นะครับผมจะมีกล้องมองหลังมาให้นะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู อ่าผมวางกระเป๋ากล้องอยู่นะครับขออนุญาตนะครับยกลงแป๊บนึงนะครับผมโอเคด้านท้ายรถนะดูสภาพพรมท้ายรถนะครับผมสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีนะมีที่บังสัมภาระให้เวลาที่เราไปจอดรถแล้วแบบไม่อยากถือของหนักๆนะเอามาวางท้ายรถอันนี้จะปิดไม่ให้คนเห็นของมีค่าของเราภายในรถนั่นเองนะครับเปิดขึ้นมานะครับผมด้านใต้มียางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์เปลี่ยนยางอยู่ครบยางอะไหล่ไม่เคยถูกแกะมาใช้งานด้วยนะครับผมแล้วก็เบาะแถวสองนะครับผมเลือกพับได้นะหกสิบ สี่สิบเพิ่มพื้นที่ขนของได้ด้วยนะครับมาเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถกันครับตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับผมก่อนอื่นเลยคันนี้เป็นระบบ Push Start สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กด Start ได้เลยนะครับผมมามาดูกันเบาะหนังคันนี้สภาพดูเลยนะครับผมไม่มีตำหนิไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำไม่มีการแตกของเบาะนะสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีคอนโซลนะครับผมลูบไปลื่นๆนะสวยงามไม่มีตำหนิเลยนะคอนโซลนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เหมือนมีการเดินด้ายแดงนะตรงนี้นะครับผมเป็นหนังนะครับมีเก๊ะเก็บของด้านบนถัดมาพวงมาลัยด้านหน้าผมเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมมีรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะแล้วก็ info เนี่ยก็ไปดูนะอัตราคงเหลือของน้ำมันน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับผมถัดมามาดูตรงกลางนะครับผมตรงกลางนะครับแอร์เป็นระบบ auto ด้วยนะแล้วก็ปรับระดับแรงลมได้หลายระดับมากๆปรับทิศทางแอร์ได้นะครับผมแล้วก็ปรับน้ำยาแอร์ได้มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะครับผมมี power outlet นะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถ shift เป็น manual ได้ด้วยแล้วก็มีโหมดสปอร์ตนะครับเอาไว้เร่งแซงได้ด้วยนะครับตรงกลางก็มี Center Commander นะครับผมของ Mazda เขานะก็ไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะแต่ผมบอกก่อนว่าหน้าจอของเขาตรงนี้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วยนะครับผมแต่ว่าเวลาขับรถไป touch คงไม่สะดวกก็ใช้ Command Center นะตรงนี้นะก็สะดวกสบายดีนะครับเบรกมืออยู่ตรงนี้มีช่องวางแก้วสองตำแหน่งอ่าแล้วก็ถัดมานะครับทางด้านขวานะครับกระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วก็กระจกทุกบานเป็นไฟฟ้าหมดเลยแต่ออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพด้านหลังนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมอยู่บนเบาะแถวสองของ cx3 นะก็ต้องบอกว่านั่งได้ไหมนั่งได้ legroom เหลือ headroom ก็เหลือนี่ผมนั่งตรงนะครับไม่ได้นั่งเอนเลยนะครับผมแล้วก็มาดูสภาพเบาะนะเบาะทางด้านหลังเนี่ยสภาพสวยงามสมบูรณ์มากๆนะครับดูเลยนะครับไม่มีตำหนิใดๆรวมถึงเบาะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยมาให้ด้วยมาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องแล้วไปดูโครงสร้างรถคันนี้กันว่าเจ้า cx3 คันนี้เดิมหรือโดนตามผมมาเลยครับ มามาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันเลยครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าดูสภาพห้องเครื่องนะครับผม เห็นไหมแต้มสีมาร์กสี คิว ซี โรงงานยังอยู่ครบนะห้องเครื่องสภาพเป็นไงบ้างแห้งๆเลยนะตามข้อต่อต่างๆนะครับไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันนะครับผมไม่มีคราบเขม่าใดๆเลยนะคันนี้นะครับผมนี่นะ คิว อาร์ Code นะครับผมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับโอเคมาดูสภาพ ตัวถังกันเลยนี่ น็อตฝากระโปรงคันนี้เคยถูกแกะขันไขนะครับแต่สันนิษฐานว่าเป็นการแกะไปทำสีนะเพราะว่าโครงสร้างทุกอย่างเหมือนเดิมดู รูกลมๆนะครับผมไล่มาเลยนะครับ นี่นะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มสวยๆคมๆนะครับผมสติกเกอร์กันกระแทกอยู่ครบแง้มดูซิลิโคนที่ฝากระโปรงเป็นไงบ้าง ซิลิโคนฝากระโปรงสวยๆนะครับผมโอเคนะไล่กันไปต่อนะครับผม นี่นะโอ้สวยเลยสวยๆเลยรูกลมๆทุกรูนะครับผม โครงสร้างสวยงามเลยนะครับถัดมามาดูนี่ เห็นไหมน็อตไฟหน้าไม่เคยถูกแกะขันไขนะไล่มาเลยนะครับผม โอเค ไฟหน้าทั้งสองฝั่งไม่เคยถูกแกะนะ โอเคด้านหน้าโครงสร้างเดิมๆนะครับตามมาต่อนะครับ มาดูที่ประตูบานหน้าฝั่งคนขับกันบ้าง อ่ะ นี่นะครับดูเลยเม็ดอาร์คคมคมกลมกลมชัดๆนะครับผมไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆอันนี้โครงสร้างเดิมมากๆนะครับ นี่นะเดิมๆเลยนะอ่ะดูน็อตบริเวณนี้นะครับนี่นะครับเห็นไหมแผงข้างด้านหน้าน็อตไม่เคยถูกไขออกมานะครับอ่ะตามมาต่อนะครับ น็อตประตูด้านหลังด้านบนไม่เคยถูกแกะนะครับด้านล่าง ก็ไม่เคยถูกแกะนะแล้วก็นี่นะครับสติกเกอร์นะครับโมเดลตัวถังรถนะครับผมอยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะโอเค ตามมาต่อประตูบานหลัง ดูเลยนะครับประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับดูนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆนะครับคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับคันนี้นะครับผม สวยงามสุดๆนะครับโอเค ทางด้านท้าย ทางด้านท้ายดูเลยนะ น็อตฝาท้ายนะครับฝั่งขวาไม่เคยแกะนะครับผมฝั่งซ้ายก็ไม่เคยแกะนะครับอ่าดูจุดอื่นกันต่อนะครับ อ่าดูซิลิโคนนะครับผม นี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมจิกหนึ่งรูสองรู โอเคนะครับมาดูสติกเกอร์กันกระแทกนะครับผม อยู่ครบนะฝั่งนี้ล่ะ อยู่ครบนะครับโอเคชายล่างเป็นไง อืมนี่แหละครับเดิมๆไล่ไปเลย เนี่ยดูแผ่นเพจกับเม็ดอาร์นะสวยๆนะครับคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมไปต่อ ประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารนะครับอ่ะผมแกะไว้รอแล้วนะ ไล่ไปเลย เม็ดอาร์คสวยคมกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผม คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผมให้ดูกันจะๆเลยนะประตูบานสุดท้ายแล้วดูเลยเม็ดอาร์คนะครับผมเรียงตัวสวยคมกลมๆชัดๆนะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับผม อ่าขาดไม่ได้ดูน็อตแผงข้างด้านหน้านะครับผมนี่นะ ไม่เคยถูกไขนะครับผมอ่าน็อตประตูหลังกันต่อเลย ด้านบนไม่เคยไข ด้านล่างไม่เคยไข เดี๋ยวผมจะไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังครับตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า CX3 คันนี้นะบอกเลยนะครับสภาพนี้รีบจับรีบจองกันนะครับผมซื้อรถกับเรานะสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์รับประกันสูงสุด สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับโปรโมชั่นดีๆมีให้แน่นอนขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม